ดีจังเลือกสีอะไร
อารุจัง มามีเอาเลือกสีนี้
ฟ้าส้ม ฟ้า ฟ้า ส้ม ฟ้าส้มฟ้าส้ม ไว้ ฟ้า
เยี่ยม แล้วต่อไป
ฟ้าส้มฟ้า ฟ้าส้มฟ้า ส้มฟ้า ส้ม
เก่งจัง โอเค good boy อ่าต่อไปหม่ามีเอาสี
เอาไป เอาเขียวเอาเขียวกับ
no no หม่ามีเอาเอง อ่ะหม่ามีวางงี้นะ
ขาวขาวชมพู
อ่ะ
ขาวขาวชมพูขาว ขาว ขาว ขาวขาว
เก่งมาก
ชมพู
very good เก่งมาก เก่งมาก อ่า ต่อไปนะหม่ามีเอาสี
ดีจังวางแดงกับ
เดี๋ยวจัง นี่หม่ามีเอางี้ดีกว่าหม่ามีเอางี้ดีกว่า
ม่วง ตอนนี้หนูจะหันหน้า
เอาหรือจัง นี่หม่ามีวางอย่างนี้ อ่ะ ตัวที่หายไปสีอะไร
น้ำเงิน น้ำเงินเขียวน้ำเงินเขียว น้ำเงิน
เก่งมาก good boy เยี่ยมเยี่ยม เก่งมากลูก อ่ะ นี่เก็บก่อนนะ เอามามีเอาสี เอามามีนึกออกแล้วนึกออกแล้วมามีเอาสีนี้ดีกว่า
มะม่วงกับสีอะไรอ่ะ
อ่ะ เอาสีนี้
ม่วง ม่วงเขียว ม่วง
หรือจางอ่ะมามีเอาสีนี้เลี้ยงเลยลูก
แดงม่วงแดง แดง ม่วง เขียวแดง
เยี่ยม
แดง ม่วง เขียว
กูด อ่ะ ต่ออีก อะไรต่ออีกลูก
แดงม่วง เขียวแดง แดงม่วงเขียว แดงม่วงเขียวแดง
เยี่ยม
แดง
อ่ะต่ออีกสีหนึ่ง
แดงม่วง
เยี่ยม เก่งมากลูกเก่งมากอ่ะโอเคถูกต้องอ่ะเก็บ มามีเอาสี นี่ อ่ะ
แดง เขียว อัน
อะไรจ้างเติมสีอะไรลูก
กับอัน แดงเขียว
ริวจังครับ
ฟ้าฟ้าดำฟ้า ฟ้า
เก่งมากโอเค
ไปดูคลิป